มาเด้อมาเด้อกินของหวานลอดซ่องเด้อพี่น้องลูกหลาน
เออไล่ลงมาไก่
เห็ดหวานลอดซ่องกิน อากาศร้อนกินของหวานมาแซ่บๆ เบิ่งพี่น้อง
ตักเป็นไหน
อ่าน ตักกินเอง
เอาบ่วงใหญ่โพดเอาบ่วงน้อยลูก
เออเบิ่งหน่อยฮะ
บ่วงน้อย
เอออ่าน ตักกินของหวาน อ่านแน่หันเอาโตนะเก่งแท้ เก่งแท้เก่งแท้ร้านข่อย
เอ้า
กินหมดบ่
บ่อนไผบ่อนมันบัดนี้ ของใครของมัน
มามากินของหวาน
เอาบ่วงกัน
สบายดีพี่น้อง
แม่หันเอาโตนะ เป็นกินแท้เอาโตนะ
มันจริง
ทางนี้เอามือเลยทางนี้เลย
อืม
อันนี้มือยุบกินอีกนะ
ต้องคอยสอนเอา
บอกว่าทีนี้เธอหน่อยแล้ว
อืม จับขึ้นอ้าว
นี่จ้าเป็นนี่บ่ต้องเลี้ยงมันกล้องดอกนี่
ไปดีเด้อจ้า
เออ นี่ เออ ตักแบบนี้จับดีๆ โอ้ย
หอมกะทิหอมกะทิแซ่บแซ่บ
กูสอนกับเมื่อยนะพี่น้องเอ้ยสอนลูกสอนหลานน่ะเมื่อยนะ
แซ่บเถอะอด จกเขาอุ่นกัน กินกิน เอาตัวเก่งทั้งวะ ทำอะไรจักตอนตัก
อืม
สดนั่ง
เดี๋ยวจะเอาจานมาให้กัน
กิน บ่ต้องเอามือจับอ่ะเออ เวียนมาจะใช้อย่างมือจับกินน่ะ บ่กินแบบนี้อ่ะ
ตักง่าย
เรื่องร้านอุกลุกเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันง่าย
เออ
เนี่ยเล็กน้อย
ไม่ได้ว่าดีได้เรื่องร้านได้ว่าได้นี่ได้แม่หมอนได้ นี่ อ่ะตักให้แน่ ตักนะฮะ ตักในหม้อฮะ ไปเลยบ่ไปนะ
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่บัดนี้
นี่บ่
ก็จกก้น
เข้าเลยบ่ หืม อืม อืม
นี่เอ้ยมี
ไง สอนให้จับกินเองกับเตา บ่เป็นจับบ่วง
มันจะป้อนเนาะ
ผู้มันสิเป็นน่ะ จับเองเลย บ่กินบ่ของหวานนี่นางอีเกี้ยว หืมไปหอดพุ่นเลย
นะให้คิด
คือว่าตัดอ้อยอยู่ในเฮือนเนี่ยก็ว่าหอดพุ่นเลย มานะแม่มากินของหวานนี่ <laughs> แม่มอนว่าได้แล้วกับลูกกับหลานพี่น้องเอ้ย
เห็นดีๆโต
ภาษาบ้านบ้าน
อืมแซ่บ จับดีๆเห็ดดีๆใส่ปากดีเอิม อืม
แล้ว แล้ว
<laughs> แซ่บบ่ลูก เอาโต้นี่มันสิสลัดเนี่ยคนสลัดเนี่ย
คนหัวโมงซ้ำ
มา อืม
นี่คนสลัดมันต่างโลด
เดี๋ยวน้องให้นะมันยกมือ
จะละเลย
หัวงอนๆเนี่ย
ใส่ได้ ยกมือใส่เวลาเขาให้ ชี้หน้า
บอกบอลหายมามันจะมาเลยนะมันสี่คืนไหน เอ
<laughs>
อมันหายคืน
ชี้หน้าอีกได้
บักบอลว่ะออโต้เข้ามาอย่าตากแดด เบิ้งบ่เข้ามาบ่อ้ายย่างไปมันสี่อ้ายมาก่อนล่ะแม่ออโต้มันชี้เฮา
อืม
มันชี้เฮานี่มันชี้เฮาอ้ายก็ได้
อืม
โต้เข้ามาแม่มันแดดลูกว่าทางแม่ก็ได้
อืม
ทาย่างกับธรรมดาแล้ว
ด่าพร้อมได้ให้มันให้อ้ายมันแบบบ่ต้องให้หยังมันสักอย่างเนาะอยากว่า
ทาย่างเพิ่นนะ
อืม
บ่รู้
อืม
มันสิ
เอาบ่
เออมันเราบอก
ปีหน้าเด้อกูจะด่ามึงคักๆบ่ล่ะ
เออ
ปีหน้ากูบอกเป็นสิด่ามึงคัก
เออแบบ สี่อ้ายมัน
ทาย่างเพิ่นกับธรรมดาอย่างนี้แหละ
อืม อ้ายบ่ได้แพ้น้องละอ้ายนะบางทีก็เหลือใจแล้วก็บ่แพ้น้องแล้วก็ให้
ย่างเลยได้ย่าง ย่างขึ้นนักเลง
อืม
ไปเอาน้องมาน้องบ่มาแล้วก็เหลือใจแล้วก็ให้อ้ายนะ
อืม
ทาย่างก็ขึ้นนักเลง
มานั่งนี่ก็ให้ FC เบิ่งกันทรงผมนี่ก็งามแท้พี่น้องทรงผมพุ่นน่ะเห็นบ่
เออ
ทรงผมนางขี่
อีหนูหิน <laughs> อีหนูหิน
มันไปเห็นทรงผมใหม่มา
เขายังเบิดเลย
อืม
ไปแล้วนี่ทาง
งามแล้วคือเลยทรงเลยนะ
น่าเสียดาย
เป็นลังใส่ด้วยเป็นลังใส่ปุดไปปุดเบิ่งแน่ อันนี้งามเด้พี่น้องเพิ่นเห็ดเป็นลอน
งาม
งาม
แต่ว่าไปเห็ดร่อนนี่งามบ่สุดเลย ยังออโต้
40,000
40,000ชาวชะ ชะ
40,000กับ80 บาทเนาะ
เม็ดบอกกินหรือบ่
สระพร้อมบ่ทั้งสระบ่
ชะน้ำ
เออทั้งสระทั้งเห็ดลอน40,000ก็ซื้อแบบบ่แพง
เฮ็ดร่อนน่ะ20,000 20,000
เออสระ20,000เห็ดลอน20,000
บอล มากินของหวานบ่
พอเป็นกระสดกินนะ
เป็น
เป็นกระตักกินเองนะ
บ่อยากบ่
แม่จะบอกให้กู้ผ้าห่มด้วยว่าเถอะ
มันลุกหรือว่าอันยืนใส่เลยเนี่ย
ลุกแล้ว
มันสินอนมาแต่ไสยันมันน่ะนะ ไอ้นอนออกมันเล่นอะไรมันนั่นแหละวาววิวมันนั่นแหละ
กินผู้เดียวแล้ว
โลกส่วนตัวอันนั้นก็ได้ บริน้ำไผ่ กินผู้เดียว
บอล แม่จะบอกให้กุ้มผ้าห่มให้แน่ กุ้มผ้าห่มเขาแน่ ฝนสิตกแล้วนั่น กุ้มผ้าห่มเขา
ใต้พื้นใต้ไฟ
หมอเขานะก็เอาแซ่ใช่เด้อหมอเขา
ว่ากินเบิดแหละ
ก็ค่อยได้กินกับแกงป่า
เอาเจ๊เจ๊
กินกับข้าวเจ้าบ่
เอากินลูกกินนี่ สดน้ำนี่
กินน้ำหอมหุ้งไรกันแล้ว
อ๋อเขากินสำนั่นแหละไม่ต้องหุงตัวสิหุงกินแต่เจ้าก็หุงเลย
ได้บวกง่ายโอ้ยได้บวกง่ายบ่ลูก
ได้บอกไงมันจะได้น้ำมันจะบ่เหี่ย
มันสด
ได้สด ได้สดน้ำ
สดน้ำเนาะ
ห่านเป็นแท้นี่คนสิเป็น
นี่แหละคนที่เป็น
มันไม่ได้ยากคนสิเป็นนะ
นี่แหละคนที่เก่งนะเนาะ
คนฉลาดนะ มันเรียนหนังสือเก่งอยู่แล้ว เอาโตนะ
ทางคุณก็จะไปทางไหนล่ะ
ไปหน้าบ้าน
เด้มาละ
กินเบ้าของหวานน่ะ
กินบ่ลูก น้ำหวานล่ะ กินบ่จะอ้นจะตักให้ ไอติมไปซะล่ะ
เอาได้ไข่ออกไปให้ไก่เข้ามาได้ตัวนั้นนี่ก็ได้ ถ้ากระไรกอดไก่ออกกี่นี่
ไปซะล่ะ
เว้าซื่อๆได้เขากินค่ะแท้บ่ได้อยากนะคะ
บ่
ยันเฮาเว้าให้คันว่าบ่กินเนี่ยยันเฮาเว้าให้ยันเฮาให้
อืม
ยังก็บ่กินยังให้ก็บ่กินน่ะ มื้อเช้ามี มื้อแลงมี มากินแค่มีนะ
แซ่บดี
ถึงจะหนักกับ บ่ให้กินนะกินน้อยบ่ได้ดีได้มีค่ะ
อ่ะประมาณน่ะนี่มันกินข้าวกินแรงก็ดอกแท้
มันมีโซเดียมมีหยังสักอย่างนะ
ของกินบ่ได้อืดอยู่ในตู้สิ้นแห้งก็มีปลาก็มี
ก็เจ้า แล้วมันเป็นอะไรก็สะอด
ไข่ก็มี
ทักเข้าไปเบิ่งแล้วใน Facebook ค่ะเด้มันเบ้าอยู่กินหมี่หลายบ่ได้ดีมันโซเดียมหลายบ่อิหยังหลาย
บอก อืม
กุ้งดิบแช่น้ำปลาอย่ากินเด้อตาบอดเด้อ คอยเบิ่งข่าวนะ
เขาบอกว่า
ตอนนี้เฮาบ่ได้ค่อยได้กินอะไรโดนๆกินตัวหนึ่ง
มันมีพยาธิกุ้งมันมีพยาธิ มันขึ้นตาพยาธิขึ้นตาตาบอด
นี่อันนั้นลง
สด
พอบอก เอาบ่วงตัก
นี่ได้บวงนี่เอ้าบวงน้อง
บ่วงบ่วงน้องเมฆ อย่าให้มันจะแทงปากลูกมันตักนะ
แม่จะหมักเธอได้ของหวาน
อืม
นางหลา
อืม
อื่นเห็ดไปลาบ่
จะซื้อไม้เด็ดไปนะก็
โอ้ยมีเรืออยู่ในหม้อโอ้ยเรือหลาย
ยังเหลือลายอยู่บ่เลยฮะ ไปใส่ถุงไปส่งให้มือแรงเป็นไปจ้ะ
เออเดี๋ยวไปส่งห้องอะไรอาบน้ำแล้วกัน
โอ้ย พอแล้ว
ใส่ถุงเอาไปส่งให้เรา เอาครีมไปให้เราเลยครีมข่อยซื้อมาข่อยซา
บอก ถ่ายคลิปไปก่อน คลิปไปนำ
ไปเฮ็ดคลิปกับแม่น่ะ
เรียนลูกเพื่อน พอเด้อบอลอนาโต้เด้อพอเด้อ อย่ากินอย่าลิ้นเด้อ อิ่มอย่าพอเด้อ
เอาของกินไปให้แน่ซีนเดี๋ยวจะหาซีนให้ เอาซีนไปให้
โอเคแหละ
โอเคพี่น้องเห็ดของหวานสุลูกสุรานกินมื้อนี้โอเคบาย
บาย
บาย